เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเมื่อวานใครถูกดาวโจนส์เจ็ดสามไหมคะ อันนี้เพจสำรองนะคะอันนี้คือเมื่อวานใครถูกดาวโจนส์เจ็ดสามบ้าง เออสวัสดีเพจสำรองทุกคนเลย ใครเห็นลิงก์ที่เจนุปักหมุดบ้าง ทันคือทันนะ ลิงก์ด้านล่างค่ะ ให้สักสามหางพอได้ค่ะได้เลย นะคะ จะต้องดูเลขก่อนค่ะว่าเลขอะไรยังไงเนาะ เมื่อวานใครถูกดาวโจนส์ใครอยากเข้ากลุ่มฟรีเจ๊กำลังไปเสม็ดค่ะ นะคะใครอยากเข้ากลุ่มฟรีกดลิงก์ด้านล่างถูกเจ็ดสามขอบคุณค่ะเจ๊ตื่นมารับทรัพย์เนาะนะคะ ด่วนเลยใครเห็นลิงก์ด้านล่างบ้าง ใช่ค่ะอายาลาค่ะถูกต้องค่ะแล้วก็แอดไปบอกว่าขอเข้ากลุ่มเจนุกค่ะแค่นั้นจบ คิดว่าหายไปไหนหรือถูกปิดกั้นอยู่เจอยู่ค่ะแต่นี่คือเพจสำรองนะคะหลักๆเจจะอยู่เพจ หลักนะคะอันนี้คือเพจสำรองมาไลฟ์เพจสำรองนะคะ อ่ะลิงก์ด้านล่างค่ะ กดเข้าไปรอแนวทางต้องให้เสียค่าสมัครไม่เสียค่ากลุ่มฟรีค่ะแอดไปแล้วกดเพิ่มเพื่อนแล้วบอกว่าขอเข้ากลุ่มเจนุแค่นั้นจบมาจากเจนุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดาวโจรปังๆเนาะเข้าไปรอแนวทางฮานอยวันนี้แม่ไปไหน ไอ้นี่ค่ะลูกไปอยู่เสม็ด มาพักผ่อน อ่ะลิงก์ด้านล่างวันนี้ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ เข้าไปรอแนวทางก่อน ไปเที่ยวพักผ่อนนิดนึงเนาะชอบเจไลกล้องไม่ใช่ไม่ใช้แอปไม่ใช้เลยค่ะหน้าสดแบบสดจริง กดเข้าไม่ได้กดเข้าแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะแม่เสนอรู้เรื่องตั้งแต่ต้นปียังไม่ได้ไปเลย บอกว่าบอกมาจากเจนุค่ะและจะได้เข้าขอเข้ากลุ่มเจนุ บอกได้เลยบอกได้เลย อ่ะอ่ะกลุ่มกลุ่มแรกเต็มแล้วเด็กกลุ่มที่สอง ไปเสม็ดค่ะ เดี๋ยวเจจะมาให้รัฐบาลนะคะเดี๋ยวรอก่อน อันไหนใครไม่ทันกลุ่มแรกกดกลุ่มสองเข้าไปได้เลยค่ะ กดไลค์ใครเห็นลิงก์ด้านล่างไหมคะกดไลค์เข้าไปรอแนวทางก่อนนะเดี๋ยวเจ๊เจ๊ละจะถึงแตกสามตัวอีกนะเออก็อยากให้มันแตกนะเอาตรงมัน เอาตรงอันนี้คือพูดจริงๆนะสามตัวทุกคน การที่คนเราจะถูกเลขสามตัวตรงอ่ะ คนนั้นต้องแบบ มีบุญบารมีมีบุญเยอะมากๆอ่ะ ทุกคนเข้าใจป่ะ ทุกคนอ่ะเจ๊ขอถามหน่อยเจ๊เชื่อว่า หนึ่งพันสองร้อยคนที่อยู่ตรงเนี้ย ถูกสามตัวน้อยครั้งมากอย่างเช่นรัฐบาลนะ บางคนเป็นปีๆเลยนะยังไม่เคยถูกสามตัวเลยจริง ทุกคนมันมันทุกคนต้องเข้าใจในที่นี้ด้วยสามตัว การที่เราจะถูกเลขสามตัวได้อะหนึ่งบุญ บุญดวงต้องดีแบบดีแบบดีมากๆจริงๆอ่ะทุกคนเข้าใจฟิลใช่ปะ เออดวงต้องแบบดีสุดๆอ่ะ ใครไม่ทันลิงก์แรกกดลิงก์ที่สองได้เลยนะคะแต่ก็ สามตัวแตกหรือไม่แตกก็ต้องรอให้มันขึ้นอยู่กับบุญบารมีของเราดวงของเราเนาะวันนั้นเนาะ จริง จริงค่ะ อ่ะใครไม่ทันกลุ่มแรกกดลิงก์ที่สองได้เลย กดเข้าแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะแล้วก็บอกว่ามาจากเจนุกจบ เล่นน้ำหรือเปล่าไม่เล่นค่ะถูกหนูถูกสามตัวกับเจครั้งแรกในชีวิตเออเอาตรงทุกคนไหนอยากรู้ว่ามีใครเคยถูกสามตัวบ่อยบ้างปะเออเห็นปะพี่วารุณีบอกว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยถูกสามตัวเลย
ไม่เคยเข้าไม่ได้
เห็นไหม เข้าไม่ได้ ทุกคนอันนี้มันจะเป็นลิงก์ลิงก์ไลน์แอดนะคะทุกคนกดเพิ่มเพื่อนด้วย อย่างอื่นเล่นไม่เป็นจะจะอ๋อเล่น ใช่ค่ะมาเจอเจนี่แหละถึงถูกเอออันนี้คือเราเขาเรียกว่าเรามีบุญต่อกันนะคะ
ชื่อกลุ่มอะไรนะเสาทองปะ
ใช่ค่ะพี่สิ
เขาถามว่าชื่อกลุ่มเสาทองหรือ
เต่าทองค่ะนะคะกลุ่มเต่าทองคือเป็น เป็นกลุ่มอะค่ะซื้อเจ็ดสี่ห้าออกสี่ห้าเจ็ดก็ถูกโต๊ดดิก็ถูกโต๊ดไม่ใช่หรอ ขอบคุณเจนุกให้สามหนึ่งแปดหาไม่ได้ไปได้ศูนย์หนึ่งแปด ถูกเจ็ดห้าศูนย์งวดที่แล้วถูกรางวัลที่ห้าอุ้ยอิจฉาคนถูกรางวัลที่ห้า กดเข้าไหนใครเข้าได้บ้างคะเต่าทอง ใช่ค่ะเกิดมาสี่สิบกว่าปี อย่าเพิ่งนะ เกิดมาสี่สิบกว่าปี เพิ่งเคยถูกครั้งแรกพอเจนุขอให้อุ้ย จริงหรอถูกไม่เคยถูกสามตัวเลยมาเจอเจนี่แหละ จริงหรอทุกคนจริงหรอทุกคนไม่เคยถูกสามตัวกันเลยหรอ เจมาระยองรู้ได้ไง เธอติด จี พี เอส ไว้กับฉันหรอ อ่ะทุกคนใครจิ้มลิงก์ด้านล่างได้บ้างคะ กดเข้าไปก่อนนะคะ เข้าไปรอแนวทางฮานอยเจก่อนเร็วๆรอรัฐบาลแนวทางที่ลิงก์ด้านล่างเลยกดเข้ากลุ่มฟรีไปได้เลยค่ะ ลูกถูกครั้งแรกในชีวิตคืองวดที่ ตอนอายุสามสิบห้าปีเห็นไหม เออเอาตรงทุกคนก็ไม่เห็นมีใครเคยถูกสามตัวกันบ่อยเลยเอาตรง ทุกคนรู้ว่ามันเข้ายากมากๆอ่ะทุกคนต้องเข้าใจเจด้วยเนาะ แต่เจก็ทำได้ถึงสามงวดติดนะคะมันก็แบบโคตรจะไม่รู้จะสุดยังไงแล้วนะคะแต่ เอาแบบนี้งวดวันที่สิบหกเนี้ย ถ้างวดนั้นเราดวงดีไปด้วยกันน่ะยังไงก็เข้าทุกคนเชื่อเถอะ ถ้างวดวันที่สิบหกเจ๊ดวงดีมีดวงมีบุญอยู่อ่ะ ทุกคนต้องถูกกับเจ๊อีกรอบหนึ่ง อ่ะตอนนี้ทุกคนจิ้มลิงก์ก่อนค่ะ เดี๋ยวเข้าไปรอแนวทางก่อนเดี๋ยวเจ๊จะ ลงไลฟ์สดละเดี๋ยวเจ๊รอถึงที่พักก่อนนะคะ บ้านเต่าทองถูกต้องค่ะรอนอยเย็นนี้ได้ยาหยีเข้าไปรอแนวทางฮานอยเจนะเจ๊ต้องบอกก่อนฮานอยเจอะ เน้นตัวฟันลูด เจาะเล่นได้แต่ลูดอ่ะอย่าลืมเล่นตัวฟัน ตัวฟันนี่อย่าลืมเลยค่ะ ฮานอยเจนะ ตัวฟันนะห้ามลืมเล่นเด็ดขาด ใช่ กดเข้าไม่ได้หรอ
มันมีคนมาฝากลิงก์อ่ะ
เอา
อันเนี้ย
ไว้ ทุกคนทุกคนไม่ต้องไปไปกดเข้าลิงก์อื่นนะคะนอกจากลิงก์ที่ให้ระวังโดนมิจฉาชีพหลอกนะ เจ้าจะอั้นเจ๊งไหมเจ๊ว่าไม่อั้นแล้วแหละเพราะเจ๊ไม่ดังแล้ว เออดีแล้วที่ให้หลุดงวดก่อนหน้านี้เนาะไม่งั้นทุกคนจะเล่นเลขเจ๊ไม่ได้เลยถ้าเจ๊ยังไม่มีการหลุดถูกต้องไหม เจ๊พูดถูกไหมทุกคนทุกคนคิดคิดตามเจ๊นะ ทุกคนคิดตามเจนะติดตามตั้งแต่คนดูสองร้อยกว่าจริงๆตอนนี้ก็คนดูก็หดไปอยู่นะแต่เจไม่ซีเรียสนะคะเพราะว่ามันก็ดีกว่าเมื่อก่อนเนาะ ทุกคนทุกคนฟัง คือจะพูดอะไรวะลืม ไม่ใช่อายาลาค่ะเต่าทอง ทุกคนทุกคนให้คิดภาพตามนะ ถ้าเข้าสี่งวดติดอ่ะ ถ้าเจ๊เข้าสามตัวสี่งวดติดทุกคนจะเล่นเลขเจ๊ไม่ได้เลยนับตั้งแต่ต่อไปนี้ถูกต้องปะ ดีแล้วที่เลขหลุด ดีแล้วที่เลขหลุดนะคะถ้าเลขไม่ดีแล้วที่เลขหลุด งวดหน้าน่าจะเล่นเล่นเลขเล่นเลขเจได้ง่ายขึ้น เจมาระยองถูกต้องค่ะ ถูกต้องปะ ถูกกับเจ๊สามตัวตรงสามงวดติดเลยครับเห็นไหม คนก็ถูกกันเยอะเห็นปะล่ะ คือแบบ แปดศูนย์ โอเคทุกคนทุกคนนึกติ เนาะถ้าเจเข้าสี่งวดติดอะเลขเจทุกคนจะไม่มีทางเล่นได้แล้ว จริงเจว่าทุกคนว่ามันจะอั้นอีกหรอเลขเจอะ เจก็หลุดไปแล้วนะเจก็ไม่ได้ดังแล้วว่าไม่ได้เป็นกระแสแล้วว่าเนาะ ทุกคนว่ามันจะอั้นอีกหรอ ถามจริง ทุกคนว่ามันจะอั้นอีกไหม ทุกคนว่างวดงวดสิบหกเจจะอั้นไหมถ้าให้เดากันเล่นๆอั้นหรอ ฉันก็หลุดไปแล้วนะยังจะอั้นเลขฉันอีกหรอ อย่าอั้นเลยเอ้าทำไมแบบทำ ลาวยังอั้นเลยค่ะ ทุกคนเจก็ไม่ได้ดังแล้วนะ งวดนี้ให้วันหวยออกได้ค่ะสายด่วนวันหวยออกเลยค่ะ ยังอั้นอีกหรอ จริงเหรอทุกคนหลุดงวดหนึ่งก็ไม่ได้แปลว่าจะแบบไม่อั้นใช่ไหม ทุกคนกำลังจะบอกว่าหลุดงวดหนึ่งก็ไม่ได้แปลว่าเจ้ามือจะไม่อั้นถูกต้องไหม อั้นค่ะเพราะเจนุกให้เลขแม่นว้ายตายแล้ว ก็ไม่ได้แม่นอะไรหรอกค่ะเจ๊ก็อาจจะแบบว่าช่วงที่ให้เข้าอาจจะเป็นเพราะว่าวันนั้นดวงดีช่วงนั้นดวงดี บุญมีบุญเยอะบุญบารมีเยอะตอนนี้ก็อาจจะใช้ไปหมดแล้วเดี๋ยวก็สร้างใหม่ค่ะ อั้นอ้าวทำไมทุกคน ทุกคนว่าอั้นเหรอเอ้า ไม่มีใครให้กำลังใจฉันหน่อยเหรอ ไม่มีใครให้กำลังใจฉันหน่อยเหรอ อ่ะโอเคไม่เป็นไรที่ทุกคนบอกอั้นก็คืออั้น ถ้างั้นก็อั้นน่าจะอั้นแหละเนาะ ถ้าทุกคนว่าอั้นเจก็ว่าอั้นอ่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเจมาลงแนวทางฮานอยให้นะคะ เดี๋ยวเจรอขอถึงที่พักก่อนเด้อ โอเคนะ เดี๋ยวรอถึงที่พักก่อนนะคะ เดี๋ยวทุกคนรอก่อนนะเดี๋ยวเจจะมาลงแนวทางฮานอยให้ตอนนี้ใกล้จะถึงละ อันแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค ไม่เป็นไรค่ะทุกคนว่าอันเจก็อัน จบอันก็ปล่อยให้มันอันไปแค่นั้นจบ อันค่ะลาวก็อันอุ้ยจริงหรอ ให้หวยอ่อนก็ สายด่วน ปล่อยเหมือนเดิมปล่อยวันหวยออกค่ะรอบนี้ ค่ะจัดไป เลเจนุกออกมาก็อั้นค่ะเจให้แม่น อันก็ไม่สนเนาะเลิศหนูชอบคุณพี่นัท นัชชาจริงๆเพราะเจนุกดังแล้วให้หวยแม่นค่ะถึงเจจะให้วันหวยออกเจ้าอันอยู่ดีจริงๆให้มาไหนให้อั้นหมด แต่ไม่ให้อั้นต้องไม่คุยกับเจ้ามือนะจริงๆ แต่ว่าไม่อั้นเลยงวดที่แล้วจ่ายแค่บาทละเจ็ดสิบไว้อย่างนี้แปลว่าอั้นนะคะ